แบกหน้าขอหม่ำ จ๊กมกใช้หนี้แทน บ้านป๋าเทพ หลังหาจ่ายเดือนเป็นแสนจนหมดตัว เผยเรื่องจริงเตรียมหนีย้ายไปอยู่ลาว เทพ โพธิ์งามเผยชีวิตตอนนี้บ้านกำลังจะถูกยึด เปิดใจจะไปใช้ชีวิตที่ลาว หลังจากที่นักแสดงตลกอาวุโส เทพ โพธิ์งาม ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตอนนี้บ้านกำลังจะถูกยึด พร้อมกับเผยอนาคตว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศลาว เหตุเพราะทำกิจการต่างๆไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้เกิดภาระหนัก มีข่าวว่าป๋าเทพจะถูกยึดบ้าน เรื่องดังกล่าวเป็นอย่างไรป๋าเทพตอบว่าบ้านที่อยู่ตอนนี้อยู่ในซอยกันตนา อยู่กับครอบครัวลูกหลานครับ หลังจากน้ำท่วมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย บ้านยังเลอะเทอะเหมือนเดิม ที่คิดจะขายเพราะอยากใช้ภาระหนี้สินเขาให้หมดหมดสักที ไม่มีเงินไม่ว่า แต่เป็นภาระเขามันน่าเบื่อมาก คือถ้าขายบ้านหลังนี้ มันขายก็เบาลงมากครับ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้แหละ ไม่เป็นไร แต่เป็นห่วงสัตว์เลี้ยงของเรามากกว่านะ ป๋ามีภาระเยอะ บ้านโดนยึดไปหลายหลังแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เป็นภาระอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาท ถ้าขายบ้านจะเบาลงเยอะ จริงๆถามว่าเรากังวลไหม ก็ไม่เลย คือตอนนี้เราขัดสนทุกอย่าง มันก็ต้องจำหน่ายออกไปเป็นเรื่องธรรมดา งานในวงการบันเทิงตอนนี้มีอะไรบ้าง ป๋าเทพได้บอกว่าไม่มีแล้วนะ เหมือนมันไม่ใช่ทางของเราแล้ว คงเกษียณตัวเองออกมาดีกว่า อยากไปทำอย่างอื่นมากกว่า ส่วนข่าวที่ออกมานั้นมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างข่าว ป๋าแค่ต้องการจะประกาศขายบ้านเท่านั้น ส่วนเรื่องจะอพยพไปอยู่ลาว คือเคยคุยกับเพื่อนเฉยๆว่าน่าจะไปหาลู่ทางที่นู่นได้ ตอนนี้คิดว่าเราไปไหนก็น่าจะไปได้แล้ว ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่หรอก ลองดูและไม่นานมานี้แม้จะถูกขนานนามว่าเทพแห่งการล้มเหลว แต่ป๋าเทพ โพธิ์งามก็ไม่เคยท้อ เดินหน้าทำกิจการของตัวเองมาเรื่อย ล้มลุกคลุกคลาน หมดเงินไปหลายสิบล้าน แต่ก็ไม่เคยถอดใจ ล่าสุดป๋าเทพมานั่งพูดคุยในรายการดัง ปีนี้อายุครบ เจ็ดสิบ ปีแล้ว อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด ป๋าเทพบอกว่าอยากได้ภรรยาสาวๆสักคน พร้อมทั้งหัวเราะอายุ เจ็ดสิบ แล้วแต่ดูแข็งแรง เป็นเพราะว่ากินมังสวิรัติหรือเปล่า ป๋าเทพได้เผยว่าเกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ด้วยความที่เห็นแล้วสงสาร ก็เลยไม่กินพวกเขา สามสิบสี่สิบ ปีมาแล้ว ไม่ทานเลย ไปตรวจสุขภาพมา สอง ปีก็ร่างกายปกติ ไม่เป็นอะไร เนื้อสัตว์พวกนี้มันเกี่ยวกับสารเคมีด้วย บางทีทำให้ไม่ดีกับร่างกาย ถามว่าสมัยก่อนดังแค่ไหน ป๋าเทพตอบว่าเมื่อก่อนดังมาก ขึ้นเครื่องบินเป็นรถเมล์เลย สมัยก่อนค่าเครื่องบินแพงมาก ใครได้นั่งนี่สุดยอดมากเลยนะ รายได้ตอนนั้นไม่เหมือนยุคนี้ เพราะสมัยนี้ได้เยอะมาก สมัยก่อนได้ไม่เยอะมาก โชว์ตัวได้ห้าร้อย หนึ่งพัน สมัยก่อนมันเยอะอยู่นะ ถามว่าเคยยืมเงินเพื่อนๆน้องๆในวงการหรือไม่ ป๋าเทพตอบว่ายืมหม่ำ จ๊กมกคนเดียวช่วงนี้ ไม่กล้าไปคุยกับใครหรอก ป๋าอายเขา ทั้งๆที่อดนะ หิว แต่ไม่เคยพูด ต้องดูว่าใครที่คุยได้ ก็มีหม่ำที่คุยได้ หม่ำดีมาก ที่จะโดนยึด หม่ำก็มาช่วยทุกที ไม่รู้เป็นไง และไม่เคยขัด มีอะไรให้บอก ช่วยทุกครั้งเลย ไม่ใช่นิดๆหน่อยๆนะ อยากจะบอกหม่ำว่ารักหม่ำนะจ๊ะ ที่ไม่ได้ยืมเงินคนอื่น ไม่ได้ทรนงนะ แต่ขี้อาย ไม่กล้า กลัวหน้าแตก เผื่อเขาไม่มี ถามว่าชีวิตเจอมรสุมมาเยอะ แต่ก็ดูไม่เครียดเลย ป๋าเทพเผยว่า คิดทำไม คิดก็ไม่มีประโยชน์ คิดแต่เรื่องไม่ดี ก็จะไม่มีสมองคิดเรื่องดีๆ ตอนแย่ๆล้มๆ ก็ไม่เคยมีเรื่องตัดช่องน้อยแต่พอตัวอยู่ในหัวเลย